บ้านนอกมันไม่ได้เหมือนในเมือง
รถสมมติ
เออมาสมมุติทำไมล่ะ บ้านนอกเขาก็รถอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ รถกระบะรถเก๋งก็ว่าไปไป จะไปหรือจะไม่ไป ยื่นมาจนครึ่งถนนละ ไป
อย่างน้อย
วัดพะเยาเขามีงานอะไร
ที่ไหน
อย่างน้อย
ที่ไหนเขาก็เหมากันอย่างนี้กาฬสินธุ์เขาก็เหมากันอย่างนี้
อย่างน้อยจ้างผู้ว่า
นั่นมันรถตู้
ของผู้ว่า
แล้วมันรถรถทั่วไป
ติดไฟแดงนี่กับ
แล้วทั่วไปเขาก็พอๆกันอ่ะ
สี่แยกนี่
ไม่
โอ้ จ้างแก๊ปดูนี่ล่ะ
รถทั่วไปเขาไม่เหมาขนาดนั้น แถวเนี้ยเขาไม่ได้เอาแพงขนาดนั้น
อืมต้องพูดถึงก็ต้องมีค่าตัว ก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องตัวเองอ่ะถ้าเป็นคนอื่นมาเหมาอ่ะ
อืมเขาเขาเอาเท่านี้ เชื่อดิถามพ่อดิขนาดไปเชียงใหม่ก็เอาประมาณนี้แหละ เชียงใหม่ก็เอา
ญาติพี่น้องในกันเนี่ยเติมมันให้กันเฉย อะไรไม่ใช่ญาติพี่น้องอะเอาเต็ม คุณจะไปก็ไปคุณไม่ไปก็ไม่ว่ากันใหม่
อะยังเขียนที่ไปยัง
อีพอเนาะเอดันพอไปเนี่ย ถ้าเติมน้ำมันกะ สะสมก็สะสมเต้าหน่อยน้อยได้เต็มหนึ่งที จาก จากได้ได้ได้เน่าผี
ต้องมีกี่ต้องมีค่าสึกหรอ
กินก็บอกว่าเที่ยว
เออสึกหรอรถของรถด้วย
ยากนะ เออ มัน
ของที่เราหมดอ่ะ
ใส่ความ จีนความเนี่ยแก วันชาวันรัฐธรรมนูญกี
เดี๋ยวก็ป้าซบญาติพี่น้องเขาเข้าแน่
ฮะ
ป้าเขาเข้าแน่ ซบญาติพี่น้องเขา
โอ้
ว่าเขาฮะ
ลุงในปวก
ฮะ
เขาทั้งขวามือซอยแรกนี่ละ
อ๋อ
ไปเรื่อย เรื่อยๆอ่ะ
ซอยซอยนี่เนาะซอยนี่เนาะ
เออสวัสดีครับ
อ๋อ
ทำไมเขา
งานศพที่พี่นอมมาบอกเมื่อคืนไง
ทำไมเขามาเรียกเหรอ เขา
เขาโทรมาหา
เขาหาพี่น้อง
มรณภาพ เสียวันไหน วันไหนวันไหนวันไหน
สีนี่สวยนะ สีขาว
นี่แบบขายแล้วอ่ะ
นะ
นี่ขายยังเน่าไปชอบคุณกะ
เป็ด
ชอบ
เออ
กิงนี่
กะ
แม่น
ในบ้านก็กิงนี่
ธรรมะเดี๋ยว
ผมว่าผมว่า
ธรรมะ มอเตอร์ไซค์มา
จะหลบเขาไหม คันหลังอ่ะ
ไม่หลบ เสียงก็เสียงไป ทางสวนเลนจะไปหลบยังไงล่ะ
หลบไปข้างๆไง
หลบไปทำไมข้างๆ ขับรถ
อันก็ขี่แค่ซาวเดียวเถอะ
เขาค่อยขี่เท่านี้นะเขตชุมชนนะหกสิบ เขาไม่ขี่เป็นร้อย เขาขี่หกสิบเนี่ยเขาขี่หกสิบอยู่เนี่ย
อ๋อหายละ
ไปใจเดียวจู้ นั่งชิมน้ำเนี่ย
โอ้อย่ามาไอตลาดตะคืนก็บ่ไออ่ะ
นั่นจะ
รถแอร์ไง
มาสู่เขาอย่าอ่อนถอย แต่ว่าแท้
อืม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  นู่นตัวรถกระบะคันเมื่อกี้เลี้ยวหนู
พวกคนมาเยอะอยู่นั่น
ที่ไปแน่น่ะกลับบ้าน
อำเภอ
เอ๊ะ
เออไปแน่น่ะ
เออ
กี่วัน
เออ
กี่วันนั่นช่วยไปบ้านพวกลุงพวก
เออ
ไม่พวก
<laughs> นี่แม่มอนมายังแม่มอนมา
ว่าตามเออใจง่ายเนี่ยนะ
เออ เป็นอยู่มาเนี่ยเพ่
ถึงอำเภอเดี๋ยวมันจะไปอย่างเดียว นี่เขานี่ละนี่นี่
เออ
เดี๋ยวหันขึ้นพอ
นะ
มันนั่น พอขึ้น ขึ้นตรงนี้ เนี่ย
วันละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันจะกี่ละ
นี่จอดตรงนี้